สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ Tum Phuket Shop ครับ วันนี้ก็ ผมมาที่ศูนย์แคนนอนนะครับ ก็จะเอากล้องกับเลนส์มาส่งให้ช่างเช็คนะครับ เนื่องจากว่า ตัวกล้องกับเลนส์ไม่สามารถถอดออกจากกันได้นะครับ ก็คือติดกันนั่นเองนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเขี้ยวตัวสปริงตรงนี้ครับ เวลาเรากดเนี่ยตัวเขี้ยวที่ล็อกเลนส์อยู่นะครับ ไม่หดตัวทำให้เราหมุนเลนส์ไม่ออกนะครับ อาการนี้เกิดจากกรณีใด บอกไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวเขี้ยวมันไม่หดตัวลงมานะครับ เวลาเรากดเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็ ไม่สามารถทำเองได้นะครับ ซึ่ง มันก็คงจะมี ความยุ่งยากพอสมควรนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเลนส์หรือกล้องนะครับ ถ้าเราแบบว่า จะลองทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับ ก็แนะนำให้ ส่ง เข้าศูนย์จะดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมไปส่งเข้าศูนย์กันนะครับ แล้วก็ มาติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงและเหตุผลเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะถามช่างให้นะครับ ก็คือตรงนี้ถอดออกแล้ว นะครับ หมุนไม่ออกเลย กดก็ไม่ลงนะครับ ลงนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปกติมันต้องแบบจมลงไปนะครับ แล้วก็หมุนออกนะครับ โอเคนะสำหรับ คลิปนี้ก็ เก็บไว้เป็นข้อมูลแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่งซ่อมเสร็จ มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเก็บไว้เป็นข้อมูลอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตาม